ครับ ความรู้ระหว่างบรรทัดอีกเรื่องนึงครับจารย์ปรี การกำหนดจุด stop loss หรือจุด cut loss เนี่ย ถ้าเราตั้งจุด stop loss มหาชน จุดที่ใครๆก็ต้องคัดกันถ้าหลุดเนี่ย เจ้ามือก็รู้ รายใหญ่ก็รู้ ถ้าจะตบไล่เม่าเนี่ย ก็มักจะต้องจัดการทุบราคาให้มันหลุดลงมานะ วินัยดีๆก็ต้องคัดแง่ๆเลย คำถามคือทำอย่างไรรายย่อยจึงจะรับมือกรณีเกิดอาการตบไล่เม่าครับ อาจารย์ปรีครับ ควรตั้งจุด stop loss อย่างไร
อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวบอกก่อน ถ้าหุ้นเป็นขาขึ้น ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นนะครับ เราอาจจะเผื่อได้เยอะหน่อย อาจจะอาจจะสมมติปกติเราซื้อเนี่ย แล้วเรา stop loss low เดิมนะครับ ซึ่งรายใหญ่เขาก็เห็นว่า low เดิมตรงไหน แล้วเขาอาจจะกดลงไปก่อนแล้วดึงกลับนะครับ ดังนั้นเราอาจจะเผื่อได้มากหน่อยประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับ แต่ถ้าตลาดภาวะแบบนี้นะครับ sideway to sideway down เนี่ย เราห้ามเผื่อนะครับ หลุด low เดิม เราต้องปึ๊บไปเลยนะครับ เพราะว่าบางทีหลุดแล้วหลุดปึ๊บลงไปเลยนะครับ เพราะมันเป็นขา sideway down อยู่นะครับ ดังนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วยนะครับ ถ้าขาขึ้นอาจจะเผื่อได้ ถ้าขาลงไม่ควรเผื่อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจุด stop loss ของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะทุนของทุกคนไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นควรจะตั้งจุด stop loss ที่ตัวเองรับความเสี่ยงได้นะครับ บางคนซื้อใกล้ low อาจจะตั้งจุด low เดิมได้ แต่ถ้าใครใครซื้อตอนที่เบรกขึ้นมาแล้วแล้วไปไล่ซื้อเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถตั้งที่ stop low เดิมได้นะครับ เพราะความกว้างของ stop loss จะสูงกว่านะครับ ดังนั้นเราต้องอาจจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์แทน อาจจะสัก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ครับ ดังนั้นจุด stop loss การตั้งไม่เหมือนกันครับแต่ละคนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ทีมแอดมินจาก Money Plus Special ครับ นำเสนอโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เลือกสมัคร หนึ่ง หลักสูตรใน Money Plus ออนไลน์ได้ในราคาพิเศษ และจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนอีก หนึ่ง คอร์ส พอๆกับซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลือก หนึ่ง คอร์สในราคาพิเศษ รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนเพิ่มอีก หนึ่ง คอร์สนะครับ ซื้อ หนึ่ง ได้เพิ่มอีก หนึ่ง นะ เท่ากับว่ารวมเข้ากลุ่ม สอง หลักสูตรด้วยกัน และยังได้รับหนังสือนะครับ ฟรีอีก หนึ่ง เล่มครับ มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท Super Stock วิธีหาหุ้น สิบ เด้งกำไร สิบ เท่า อธิบายด้วยหลักเหตุผลด้วยหลักสถิติและวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่ นะเกินเลยหรือเวอร์วัง นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกะ นะและหลักการลงทุน นะครับอาจจะมีการ มีมุมมองที่จะ นำความรู้นำทฤษฎีในช่วงก่อนหน้านี้ มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นี่คือความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยเคนฟิชเชอร์ นะครับ Super Stock นะหนึ่งในผลงานล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติมวียอนมูลค่าเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทมอบให้ด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ